พนักงานส่วนตำบล พนักงานจ้างตามภารกิจ พนักงานจ้างทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบล มีความประสงค์จะลาออกจากราชการเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร มีระเบียบกฎหมายใดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล เรื่องหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพนักงานจ้าง เขาได้กำหนดเอาไว้นะครับ พนักงานจ้าง ตรงนี้นะครับ ในข้อ ห้าสิบห้า เนี่ย ในสัญญาจ้าง พนักงานจ้างผู้ใดเนี่ยประสงค์จะลาออกจากการปฏิบัติงานก็ให้ยื่นหนังสือขอลาออกต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับก็คือถ้าจะลาออกก็ยื่นหนังสือลาออกต่อนายกต่อผู้บริหารนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไข ในการสอบสวนการลงโทษทางวินัย การให้ออกจากราชการการอุทธรณ์การร้องทุกข์ของพนักงานส่วนตำบลตามประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลโดยอนุโลมก็คือให้ปฏิบัติเหมือนกับการเป็นพนักงานส่วนตำบลนะครับกรณีพนักงานส่วนตำบลลาออกก็ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้ออกจากราชการเนี่ยเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับว่า พนักงานส่วนตำบลออกจากราชการเมื่อวงเล็บสามลาออกจากราชการ นะครับลาออกและได้รับอนุญาตให้ลาออก ซึ่งในข้อยี่สิบสี่เนี่ยพนักงานส่วนตำบลผู้ใดประสงค์จะลาออกจากราชการก็ให้ยื่นหนังสือขอลาออกต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ออกคำสั่ง ให้ลาออกจากราชการได้นะครับแต่ว่าจะต้องโดยเป็นไปตามความเห็นชอบของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับ การยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการก็ให้ยื่นล่วงหน้าก่อน วันขอลาออกไม่น้อยกว่าสามสิบวัน ในกรณีที่ผู้ประสงค์จะลาออกเนี่ยยื่นหนังสือขอลาออกล่วงหน้าน้อยกว่าสามสิบวัน และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเห็นว่ามีเหตุผลและความจำเป็น จะอนุญาตให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้ลาออกตามวันที่ขอลาออกก็ได้นะครับ ก็คือเขากำหนดเอาไว้ต้องล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวัน แต่ถ้ามีเหตุผลมีความจำเป็นนะครับ จะน้อยกว่านั้นเนี่ย ก็ให้เป็นดุลพินิจของนายกจะอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรให้ลาออกตามวันที่ขอลาออกก็ได้นะครับ และใน ข้อยี่สิบห้าเนี่ย เมื่อพนักงานส่วนตำบลได้รับหนังสือขอลาออกจากราชการของพนักงานส่วนตำบลผู้ใดแล้ว ถ้าเป็นหนังสือขอลาออกจากราชการที่ยื่นล่วงหน้า ก่อนวันขอลาออกไม่น้อยกว่าสามสิบวัน หรือที่ไม่ได้ระบุวันขอลาออกเอาไว้เนี่ย ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาว่าควรอนุญาต ให้ผู้นั้นลาออกจากราชการหรือจะสั่งยับยั้งการอนุญาตให้ลาลาออกเนี่ย จะต้องปฏิบัติดังนี้นะครับ ดำเนินการดังนี้วงเล็บหนึ่ง ในกรณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาแล้วเห็นว่าควรอนุญาตให้ลาออกจากราชการได้นะครับ ก็ให้เสนอคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลพิจารณาให้ความเห็นชอบให้ผู้นั้นเนี่ยลาออกจากราชการ และให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลออกคำสั่งให้ลาออกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ ในเรื่องของพนักงานส่วนตำบล พนักงานจ้างตามภารกิจ พนักงานจ้างทั่วไปลาออกจากราชการเนี่ยนะครับ ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันกับ พนักงานส่วนตำบลเลยนะครับ โดยเขาให้นำเอาประกาศ คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล เกี่ยวกับ ในเรื่องของ ข้าราชการที่เป็นพนักงานส่วนตำบลนะครับนำมาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการปฏิบัติเนี่ย ในการลาออกจากราชการก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับ